สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พาทุกคนมาแอบดูหนังเรื่อง Our Blooming Youth วัยเยาว์ที่ผลิบาน EP 4 ค่ะ ที่ถ้ำนะคะ พวกทหารก็พากันสืบหาร่องรอยของแจอี แล้วก็มารายงานให้กับซองโอนทราบ ว่าพวกเขาเนี่ยเจอเศษกระโปรงที่หญิงในตระกูลขุนนางเนี่ยใส่กัน อาจจะเป็นก่อนแจอีตกผา หรือว่าอาจจะไม่ใช่แจอีเลยก็ได้ แต่ซองโอนก็มั่นใจหนังแน่นว่าแจอีเนี่ยยังไม่ตายแน่นอน ยังไงก็ยังไม่ตาย แล้วซองโอนก็ถามว่าหาตัวคนที่ลือกันว่าเป็นชู้ของแจอีเจอไหม ทหารก็บอกว่าเขาเนี่ยหายไปตั้งแต่งานศพแล้วไม่มีใครพบเขาอีกเลย แต่ซองอนก็บอกให้ทหารเนี่ยไปตามหาต่อไปให้พบ แล้วก็เอาตัวเนี่ยมาให้เขาให้ได้แต่อันดับแรกก็ต้องหาแจอีให้พบก่อน ที่ห้องขององค์รัชทายาทหลังจากองค์รัชทายาทถามแจอีว่ายังจำเรื่องวัยเด็กได้ใช่ไหม ภาพก็ย้อนไปตอนที่พวกเขาเนี่ยตอนเด็กองค์รัชทายาทกับซองอนหลังจากที่โดนแจอีหลอกให้เดินไปอีกหมู่บ้านจนหลงทางดึกดื่น ซองอนก็บ่นรัชทายาทใหญ่ว่าบอกแล้วใช่ไหมว่าการแอบออกจากวังมันอันตรายมาก รัชทายาทก็เถียงว่ามันเป็นเพราะโจรนั่นแน่ๆที่หลอกให้พวกเขาเนี่ยไปผิดทาง ซองอนก็บอกว่าแล้วรัชทายาทเนี่ยให้เขาเอาเงินให้โจรนั่นทำไมล่ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวเขาเนี่ยก็มีแค่นั้นเอง รัชทายาทก็บ่นกลับว่าทั้งที่รู้ว่าต้องมาอารักขาเขาเนี่ยทำไมเอาเงินมาแค่นั้นล่ะ ซองอนก็บ่นกลับอีกว่าแล้วใครจะไปรู้ล่ะว่ารัชทายาทจะมาคนเดียวก็คิดว่ามีขันทีมาด้วย ระหว่างเถียงกันอยู่ก็เจอกับชาวบ้านก็เลยถามหาบ้านใต้เท้ามิน จนหาบ้านใต้เท้ามินเจอ ใต้เท้ามินก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นห่วงองค์รัชทายาทมาก มีคนจากวังมาถามหาด้วย เขาก็ให้บ่าวรับใช้เนี่ยไปแจ้งที่วังว่ารัชทายาทเนี่ยปลอดภัยดี ทั้งสองคนก็ฟ้องใต้เท้ามินใหญ่เลยว่า พวกเขาเนี่ยเจอกับโจรที่อ้างว่าเป็นเจ้าของหุบเขา แล้วก็ไถเงินค่าผ่านทางพวกเขาไป เขาจะแจ้งกับทางวังให้มาจับโจรนี้ให้ได้เลย ระหว่างนั้นเองก็มีคนลากหัวขโมยเข้ามาคนหนึ่งแล้วก็บอกกับแม่ของเขาว่าเขาเนี่ยจับหัวขโมยที่ขโมยหินหมึกพ่อกับแหวนของแม่ได้แล้ว แล้วก็ของอีกสารพัดอย่างที่หายไปด้วย รัชทายาทที่เห็นหน้าก็จำได้ทันทีว่าเป็นเด็กคนเดียวกันกับที่ไถเงินของเขา เขาก็บอกกับอาจารย์ว่าคนนี้แหละที่เป็นโจรที่เขาเล่าให้ฟัง รัชทายาทก็มายืนด่าเด็กนั่นยกใหญ่ว่ารู้ไหมพวกเขาต้องลำบากขนาดไหน เอาเงินพวกเขาไปไม่พอยังจะขโมยของคุณนางอีก เขาจะจับไปลงโทษตามกฎหมายให้ได้ ภรรยาของอาจารย์ก็รีบมาห้ามให้รัชทายาทใจเย็นๆก่อน รัชทายาทก็งงแล้วก็ถามว่าทำไมต้องออกตัวปกป้องเขาด้วย ตอนนั้นเองเด็กคนนั้นก็รีบคุกเข่าแล้วก็บอกว่าขอโทษค่ะท่านพ่อ รัชทายาทกับสองอนก็คือยืนงง ท่านพ่องั้นเหรอ เขานึกว่าอาจารย์จะมีลูกชายคนเดียวซะอีกอาจารย์ก็รีบตอบว่าเด็กเนี่ยไม่ใช่เด็กผู้ชาย พี่ชายเขาก็บอกอีกว่าเนี่ยน้องสาวของเขาเอง แจอีที่ปลอมเป็นเด็กผู้ชายตอนนี้ก็โดนพ่อดุใหญ่ว่าไปทำเรื่องแบบนั้นจริงๆเหรอ ขโมยเงินกับของที่บ้านไปขายจริงๆเหรอ แจอีก็บอกว่าเขาเนี่ยจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ พ่อของเขาก็ไม่ยอมยังไงก็ต้องส่งไปลงโทษตามกฎหมาย ระหว่างนั้นก็มีเด็กชายคนหนึ่งรีบวิ่งมาห้ามถ้าจะส่งใครให้ทางการก็ส่งเขาไปแทนเถอะแจอีช่วยเขาด้วยเงินก้อนนั้นหลังจากพ่อแม่เขาตายเขาก็ไม่มีเงินใช้หนี้และเขากำลังถูกขายไปเป็นทาสแจอีก็นำเงินก้อนนั้นไปช่วยไถ่ตัวเขาไว้เพราะแบบนั้นเขาก็เลยจะไปรับโทษแทนแจอีเององค์รัชทายาทก็ถามเด็กนั้นมาชื่ออะไรเด็กนั้นก็บอกว่าเขาชื่อชิมยองตัดมาที่ปัจจุบันแจอีบอกว่าเขาเนี่ยจำได้แม่นเลยเพราะเป็นครั้งแรกที่ได้เจอเขารัชทายาทก็เลยถามว่าเขางั้นเหรอหมายถึงซองอนสินะแจอีก็บอกว่าเขาตกหลุมรักซองอนตั้งแต่แรกพบเลยรัชทายาทก็หงุดหงิดแล้วก็ปัดมือออกบอกว่าเป็นไปไม่ได้แจอีรีดไถ่เงินกับคนที่ตกหลุมรักเนี่ยนะแจอีก็บอกว่าระหว่างองค์รัชทายาทกับซองอนซองอนหน้าตาดีกว่าไงล่ะรัชทายาทก็บอกว่าไม่มีใครเคยบอกเขาเลยว่าซองอนหน้าตาดีกว่าองค์รัชทายาทแจอีก็บอกว่าเขาเนี่ยตัดสินจากสายตาของตัวเขาเองรัชทายาทก็ได้แต่คิดถึงตอนซองอนพูดว่าจะฝากชีวิตไว้กับแจอีก็ได้แต่หัวเราะออกมาว่าสองคนเนี้ยช่างเหมาะสมกันจริงๆเลยตอนนั้นเองแจอีก็ไปเอาเข็มขัดมาสวมให้องค์รัชทายาทพอโอบรัชทายาทรัชทายาทก็เลิกลักไม่ไหวทำตัวไม่ถูกให้แจอีเนี่ยไปเรียกขันทีคนอื่นมาแทนแต่แจอีก็บอกว่าตอนเนี้ยเขาใส่ชุดขันทีแล้วก็ให้เขารับใช้เถอะแจอีก็ยังพยายามแต่งตัวให้องค์รัชทายาทด้วยความทุลักทุเลใส่หมวกก็ยังใส่กลับด้านด้วยซองอนที่นั่งดูรองเท้าของแจอีก็นึกถึงวันที่เขาเขียนจดหมายส่งให้แจอีว่าใจที่โหยหาความรักคือส่วนหนึ่งของการรักใครสักคนแจอีคงไม่รู้สินะว่าเขาดีใจแค่ไหนตอนรู้ว่าคู่หมั้นของเขาเนี่ยคือแจอีถ้าอยากรู้ว่าเขาตกหลุมรักคนที่โดนคลุมถุงชนได้ยังไงเขาจะบอกตอนที่ได้เป็นสามีของแจอีแล้วเขาตั้งตารอวันแต่งงานและให้แจอีสวมรองเท้าคู่นั้นมาในพิธีแต่งงานของพวกเขาด้วยซองอนที่ปัจจุบันนั่งมองรองเท้าอยู่ก็คิดในใจว่าเขาเนี่ยให้แจอีมาหาเขาแต่แจอีกลับหนีไปหาคนอื่นแทนงั้นเหรอทำไมถึงทำกับเขาได้ลงคอที่ห้องทดลองของมยองจินตอนนี้ก็กำลังทดสอบการามว่าสมุนไพรตัวนั้นตัวนี้ใช้ทำอะไรได้บ้างในการชันสูตรศพการามก็คือท่องจำแบบรัวๆพออันไหนตอบไม่ได้มยองจินก็ให้สอบตกการามก็ด่ากลับว่ารอก่อนสิมยองจินเนี่ยไม่รู้จักรอยิ่งกว่าหมาอีกคือกว่าจะทดสอบผ่านก็คือมัวแต่ด่ากันไปกันมาที่วังเหล่าขันทีนางในก็คือช่วยกันทำความสะอาดอยู่แจอีที่แกะของไม่ได้ก็บอกว่ามันต้องตัดออกแล้วล่ะขันทีที่อยู่ตรงนั้นก็สะดุ้งใหญ่แจอีก็ถามว่ามีกรรไกรไหมจะตัดไอ้นี่ออกเหล่าขันทีก็ตกใจมากตัดไอ้ไหนนี่แจอีเป็นขันทีจริงๆไหมเนี่ยไม่รู้หรอว่าบางคำขันทีไม่ควรพูดแจอีก็อ๋อเพิ่งเข้าใจเพราะว่าขันทีต้องโดนตัดไอ้นั่นใช่ไหมก็เลยอ่อนไหวกับคำนี้ขันทีก็คือโมโห มากไล่แจอีเนี่ยให้ขนกล่องไปคนเดียวที่ลานราชวังขันทีกำลังสอนองค์ชายมยองอันเล่นดีดไม้อยู่องค์หญิงเห็นน้องเล่นไม่เก่งก็สาธิตให้ดูแล้วก็สอนองค์ชายมยองอันเล่นอีกทีนึงในระหว่างที่เขากำลังตีไม้ไม้ก็พุ่งตรงไปที่แจอีที่เดินผ่านมาพอดีแต่ว่าก็มีมือมารับไม้นั้นไว้ก่อนคนนั้นก็คือซองอนนั่นเองซองอนก็บอกแจอีว่าไม่เป็นไรใช่ไหมวันหลังก็เดินดูทางด้วยนะองค์หญิงที่เห็นซองอนเนี่ยก็ดีใจใหญ่รีบเดินมาหาองค์ชายมยองอันก็แนะนำให้มเหสีรู้จักกับแจอีว่าเป็นขันทีคนใหม่ของวังตะวันออกองค์หญิงก็แนะนำให้แจอีรู้จักกับซองอนซองอนก็ถามหาองค์รัชทายาทว่าอยู่ไหมเขาเนี่ยกำลังจะเดินไปองค์หญิงก็รีบชวนซองอนมาเล่นดีดไม้ด้วยกันก่อนแจอีที่ยืนดูซองอนกับองค์หญิงเล่นด้วยกันก็ได้แต่ทำหน้าเศร้าๆพอกำลังจะเดินจากไปก็เจอกับแทกังที่มาขวางทางไว้แทกังก็คือใช้แจอีขนของหนักมากแจอีที่เหนื่อยมากก็ถามแทกังว่าแน่ใจจริงๆใช่ไหมว่าองค์รัชทายาทเนี่ยให้เขาเข็นเกวียนคนเดียวเขาคิดว่าองค์รัชทายาทเนี่ยต้องสั่งแทกังมากกว่าทั้งสองคนก็คือแทบจะตีกันตลอดเวลาที่หมู่บ้านอยู่ๆก็มีควันขโมงขึ้นมาชาวบ้านก็วิ่งไปดูก็เจอกับมยองจินกับการัมที่รีบวิ่งออกมาแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรจริงๆผสมนั่นนี่นิดหน่อยก็แค่ระเบิดขึ้นมาเท่านั้นเองในระหว่างที่ชาวบ้านยืนด่าไม่พักอยู่นั่นมยองจินก็ยัดเงินใส่มือเขาแล้วเรื่องก็เลยจบตอนนั้นเองแทกังก็เข้ามาที่ห้องทดลองของมยองจินการัมที่เดินออกไปหน้าบ้านก็เจอกับแจอีพอดีทั้งสองก็คือดีใจมากที่ได้เจอกันสักทีทั้งสองฝั่งก็ต่างฝ่ายต่างแนะนำตัวเองว่ามาจากไหนการัมก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของมยองจินแจอีก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นขันทีคนใหม่ขององค์รัชทายาทสิ่งที่แจอีขนมาเมื่อกี้ก็คือศพมยองจินที่เห็นศพก็คือตื่นเต้นมากเพราะว่าเขาเนี่ยอยากชันสูตรศพจะพยายามให้เสร็จในวันเดียวให้ได้แทกังก็บอกว่าองค์รัชทายาทมีคำสั่งให้แจอีดูหน้าศพใกล้ๆมยองจินก็ถามว่าศพเนี่ยเป็นองครักษ์ขององค์รัชทายาทเหรอแทกังก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนส่งสารไปบ้านด้วยเท้ามินแต่ว่ากลับมาก็กลายเป็นศพแจอีกับการัมก็คือมองหน้ากันเพราะตกใจมากมยองจินก็ถามว่าเหตุเกิดก่อนหรือหลังไปส่งล่ะแทกังก็บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเจอศพตอนหลังจากกลับแล้วที่ลานฝึกซ้อมองค์รัชทายาทก็ตั้งใจประลองกับเหล่าองครักษ์จนเขาเนี่ยชนะทุกคนพอประลองเสร็จเขาก็มอบเงินให้เหล่าองครักษ์ที่ฝึกซ้อมอย่างหนักได้ไปหาอาหารดีๆกินกันที่ห้องทดลองแจอีก็อยู่ร่วมชันสูตรกับอีก2คนเพราะต้องกลับไปรายงานสาเหตุการตายกับองค์รัชทายาทพอเข้ามาในห้องก็เจอกับรูปของตัวเองเนี่ยติดเต็มไปหมดเลยการามก็รีบมาพูดว่าอย่าไปสนใจคนบาปคนนี้เลยอาจารย์ของเขาไม่ได้เกี่ยวข้องสักนิดเดียวมยองจินก็คือรีบแย้งว่าแจอีเป็นผู้หญิงในฝันของเขาเชียวเลยนะการามพยายามกระซิบอธิบายกับแจอีว่ามยองจินเนี่ยหลง แบบหัวปักหัวปั๊มโงหัวไม่ขึ้นเลยล่ะ การัมบอกแจอีว่ามยองจินบอกว่าคนไขคดีทั้งหมดไม่ใช่พี่ชายของแจอีแต่เป็นตัวแจอีเองเขาเนี่ยถึงขั้นไล่ฉีกป้ายหมายจับไปทั่วเลยแจอีช่วยทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นทีนะมยองจินที่ได้ยินก็โมโหใหญ่ว่าเขาเพ้อเจ้ออะไรล่ะเขาสืบสวนเป็นเรื่องเป็นราวมาหมดแล้วมันคือเรื่องจริงทั้งหมดแจอีเป็นคนไขคดีทั้งหมดจริงๆการามก็พยายามบอกว่าแจอีเนี่ยมาจากวังนะพูดอะไรก็ระวังหน่อยสิเดี๋ยวก็โดนจับหรอกมยองจินก็เลยเรียกทั้งสองไปดูศพเขาถามการามว่าคิดว่าสาเหตุการตายคืออะไรการามก็ตอบว่าน่าจะโดนยิงนะแต่ว่าแผลไม่ได้ลึกมากทำไมถึงตายได้ล่ะมยองจินก็สงสัยว่าน่าจะเกิดจากพิษคนร้ายน่าจะจุ่มสอนด้วยพิษที่น่าสนใจมากและเขาก็เริ่มทดสอบด้วยการให้การามเนี่ยไปหุงข้าวให้ศพกินแจอีก็พูดขึ้นมาว่าจะทดสอบพิษด้วยข้าวสินะมยองจินก็ว้าวมากรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอทางด้านซองอนก็มารายงานองค์รัชทายาทว่าคนที่เขาไปตามหาเนี่ยหนีไปกับครอบครัวแล้วน่าจะวางแผนมานานกันแล้วล่ะองค์รัชทายาทก็ถามว่าในบรรดาของที่คนนั้นเอาไปขายมีอะไรน่าสงสัยไหมซองอนก็ได้แต่อ้ำๆอึ้งๆแล้วก็บอกว่าไม่เจออะไรที่ห้องทดลองตอนนี้ก็คือปิดปากปิดจมูกกันหมดแทบจะอาเจียนกันเลยทีเดียวพอมยองจินทดสอบได้ว่ามันมีพิษเข้ามาเอี่ยวชัดๆเขาเนี่ยก็ตื่นเต้นมากบอกว่าตัวเองเนี่ยเดาถูกตลอดเป็นอัจฉริยะจริงๆเลยแจอีก็ถามว่าแน่ใจนะว่าโดนพิษจริงๆมยองจินก็ให้แจอีไปบอกกับองค์รัชทายาทว่าเป็นพิษตัวเดียวกับเมื่อ1ปีก่อนก็คือพิษงูมามูชิลายหินที่ทำให้เกิดอัมพาตจากการที่หลอดเลือดบีบรัดตัวแล้วก็ทำให้คนตายในที่สุดแจอีกับการามก็พากันมานั่งคุยกันที่บนเขาถามไถ่กันว่าเป็นยังไงบ้างแจอีรู้สึกว่าตัวเองทำให้การามเดือดร้อนการามก็บอกว่าแค่แจอีปลอดภัยก็เพียงพอแล้วแจอีรู้สึกขอบคุณในความภักดีแล้วก็อุทิศตนของการามและไม่ใช่สิ่งที่เขาน่ะจะยอมทิ้งง่ายๆการามก็รู้สึกขอบคุณแจอีเหมือนกันที่ปฏิบัติกับเขาเนี่ยเหมือนมนุษย์คนนึงไม่เคยทุบตีเขาเลยแล้วทั้งสองก็พากันคุยกันเรื่องศพของคนสงสารที่องค์รัชทายาทส่งไปบ้านเขาพวกเขารู้สึกว่าไม่เคยเห็นหน้าคนนั้นมาก่อนเลยด้วยซ้ำที่ห้ององค์รัชทายาทแจอีก็มาแจ้งว่ามันคือพิษตัวเดียวกันกับปีก่อนแจอีก็ถามองค์รัชทายาทว่ามันหมายความว่ายังไงกันแน่แล้วเขาก็มองไปที่ไหล่ขององค์รัชทายาทแล้วก็ถามว่าลูกศรที่ยิงองค์รัชทายาทเมื่อปีก่อนก็มีพิษงูตัวนี้เหมือนกันใช่ไหมรัชทายาทก็ถามว่าแจอีเคยเห็นหน้าศพคนนั้นไหมแจอีก็ตอบว่าเขาไม่เคยเห็นมาก่อนคนนั้นถูกฆ่าตอนกลับมาวังเหรอองค์รัชทายาทก็มั่นใจว่าถ้าแจอีได้รับของขวัญแล้วทหารของเขาก็น่าจะโดนฆ่าตอนกลับเขาถามแจอีว่าในของขวัญมีอะไรบ้างแจอีก็ตอบว่าได้รับอะไรบ้างแต่มันมีจดหมายลับมาในของขวัญก็แปลว่าคนส่งสารโดนฆ่าก่อนที่จะไปบ้านแจอีสิและคนที่มาบ้านเขาไม่ใช่คนส่งสารที่องค์รัชทายาทส่งไป แจอีพยายามนึกหน้าของคนสงสารคนนั้นแต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกเขาเนี่ยถึงแต่เหตุการณ์ที่พ่อแม่แล้วก็พี่ชายของเขาโดนฆ่าตายองค์รัชทายาทก็บอกว่าเขาเข้าใจดีเหมือนกับตอนที่พี่ชายของเขาตายเขาก็จำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกันแจอีบอกว่าพ่อของเขาเป็นห่วงองค์รัชทายาทมากตอนที่พี่ชายองค์รัชทายาทตายองค์รัชทายาทก็ต้องขึ้นแทนพี่ชายทันทีไม่มีใครเข้าใจรัชทายาทว่าต้องโดดเดี่ยวแล้วก็เจ็บปวดอยู่คนเดียวองค์รัชทายาทก็บอกว่ามีข่าวลือว่าเขาถวายลูกท้อให้พี่ชายของเขาหาว่าเขาฆ่าพี่ของตัวเองเพราะหวังตำแหน่งแจอีก็บอกว่าอย่าพูดแบบนั้นพ่อของเขาไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนั้นเลยเขาเชื่อในตัวองค์รัชทายาททางด้านซองอนก็มานั่งมองเต่าแล้วก็คิดว่าตัวเองควรถวายองค์รัชทายาทแท้ๆแต่เขาก็คิดถึงสิ่งที่พ่อเขาพูดเพราะว่ากลัวว่าพ่อของเขาเป็นคนวางแผนเรื่องราวทั้งหมดเขาก็มาขอพบพ่อของเขาแล้วก็เอาเต่ามาให้พ่อเขาบอกว่าคนที่ทำงานสำนักเต่าเอาสิ่งนี้ไปขายพ่อเขาก็ถามกลับมาว่างั้นก็บอกรัชทายาทไปแล้วสินะซองอนก็ไม่ตอบอะไรพ่อของเขาก็เลยสงสัยว่ายังไม่ได้บอกสินะทำไมถึงไม่บอกงั้นก็แปลว่าโกหกองค์รัชทายาทไปแล้วสินะซองอนก็ถามว่าของชิ้นนี้เป็นของพ่อของเขาใช่ไหมพ่อเขาก็เปิดลิ้นชักออกมาแล้วก็เอาเต่าอีกตัวมาวางเขาบอกว่ามันเป็นของขวัญที่คณะทูตให้มาคนที่ได้ก็มีเจ้าหน้าที่ปกครองทั้ง3เสนาบดีทั้ง6กรมและก็ตัวเขาเขาให้ซองอนตอบคำถามเขามาก่อนจะมองว่าเป็นลูกแต่ซองอนก็คือหัวหน้าหน่วยรับเงินจากหลวงแล้วก็เป็นบริวารขององค์รัชทายาททำไมถึงไม่บอกความจริงกับองค์รัชทายาทเขาบอกว่าทั้งบริวารกับผู้ปกครองต่างก็ต้องมีความซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์ไม่ได้เกิดจากความมุ่งมั่นและไว้ใจจากฝ่ายเดียวเขาเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมองค์รัชทายาทถึงไม่ไว้ใจซองอนซองอนก็แย้งว่าเขาจะบอกเรื่องนี้ก่อนมาถามพ่อของเขาได้ยังไงพ่อเขาก็บอกว่าถ้าเอาเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ได้ยังไงที่วังแจอีก็ถามองค์รัชทายาทว่าถ้าสมมุติคนที่ยิงองค์รัชทายาทกับคนที่ฆ่าคนสงสารเป็นคนเดียวกันรัชทายาทคิดว่าคนที่ฆ่าครอบครัวของเขาก็เป็นคนเดียวกันไหมแจอีไม่เข้าใจเหตุผลที่พวกนั้นส่งจดหมายลับมาเลยถ้ามันอยากให้คนทั้งโลกรู้เนื้อหาในจดหมายลับแล้วจะฆ่าคนในครอบครัวของเขาทันทีที่ส่งจดหมายลับเพื่ออะไรแจอีมั่นใจว่าต้องมีเหตุผลอื่นอยู่เบื้องหลังการที่มันส่งจดหมายลับมาแน่ๆซองอนก็มานั่งคิดเรื่องที่พ่อของเขาพูดว่าเต่าตัวเนี้ยมีใครได้ไปบ้างเขากำลังสงสัยว่าชิ้นที่อยู่กับเขาเนี่ยมันเป็นของใครกันแน่องค์รัชทายาทก็ถามแจอีว่าได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับคดีที่ให้ไปไหมเพราะอีกไม่นานจะมีการจัดปาฐกถาหลวงขึ้นฝ่าบาทสั่งให้องค์รัชทายาทเนี่ยหาวิธีจับคนร้ายจากการฟังข่าวนี้คนที่รับหน้าที่ดูแลคดีเหล่านั้นจะมาเป็นผู้ปาฐกถาซึ่งคนนั้นก็คือซองอนคู่มั่นของแจอีแล้วแจอีจะเข้าร่วมได้หรอ แจอีก็ได้แต่ถอนหายใจแล้วก็บอกว่าเขาอะไม่เป็นไรเขาอะทำได้แน่นอนที่บ้านการัมก็มานั่งคิดว่าได้แต่หวังว่าแจอีจะไม่ต้องเจอซองโอนทั้งที่ปลอมตัวเป็นขันทีอยู่นะภาพก็ตัดไปตอนที่แจอีได้รองเท้าจากซองโอนทั้งสองก็คือตื่นเต้นกันมากแจอีก็คือดีใจมากที่จะได้แต่งงานกับซองโอนได้จดหมายรักจากซองโอนก็กรี๊ดกราดดีใจใหญ่แจอีบอกว่าถ้าเขาแต่งงานแล้วเขาก็จะหาสามีดีๆให้การัมเหมือนกันแจอีก็ใส่รองเท้าเดินไปทั่วด้วยความดีใจการัมที่ปัจจุบันก็ได้แต่นั่งคิดถึงอดีตได้แต่ถอนหายใจเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงแจอีที่นั่งอ่านเรื่องคดีอยู่ก็คิดถึงเรื่องที่เขาต้องไปถกคดีกับซองอนแล้วก็คิดถึงแต่ภาพของซองอนที่มาช่วยเขาไว้ภาพของซองอนที่กำลังยิ้มกำลังสนุกอยู่กับองค์หญิงองค์หญิงที่เช้ามาก็เดินวนไปวนมาจนซังกุงถามว่าต้องการอะไรองค์หญิงก็บอกว่าได้ยินว่าวันนี้ซองอนจะมาปาฐกถาที่ศาลาตรงนั้นเขาก็เลยอยากเดินไปเดินมาแถวนี้ยังไงล่ะจะได้บังเอิญเจอซองอนเท่านั้นเองล่ะแต่นางในก็ช็อต feel ด้วยการบอกว่าแต่ว่าซองอนอะไปที่ศาลานั้นนานแล้วนะที่ลานศาลาซองอนก็เตรียมเอกสารเพื่อการถกคดีในวันนี้พอองค์รัชทายาทมาถึงซองอนก็เริ่มการอภิปรายคดีแรกคนที่ตายคือพ่อค้าตายจากบาดแผลจากการกระแทกที่หลังและมีอักษรสลักไว้บนท้องคำว่าทรงส่วนคดีที่2คนตายเป็นหมองูตายจากบาดแผลกระแทกที่อกและคดีที่3ตัดไปที่มยองจินที่ยืนฟังชาวบ้านพากันมายืนคุยกันว่าเขาเนี่ยเห็นศพจริงๆเลือดเนี่ยทะลักออกมาจากคอของเหยื่อเต็มไปหมดคนที่ตายก็คือคนที่ทำเสื่อขายและเขาก็ไปได้ยินทหารคุยกันว่าคนร้ายได้สลักตัวอักษรไว้ที่หลังของเหยื่อคำว่ามยอนที่แปลว่าความพินาศมยองจินก็รีบฉีกประกาศไปนั่งวิเคราะห์เขาก็คิดว่าเนี่ยต้องเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องแน่ๆแจอีกับซองอนก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันรัชทายาทก็ถามว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นซองอนก็บอกว่าเหตุผลก็คือเหยื่อคนแรกและที่3มีอักษรสลักไว้บนร่างกายเขาค้นพบว่าทั้ง3รายมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือทุกคนคือผู้สูงอายุเขาจะเรียกคดีเหล่านี้ว่าคดีจุดทิศหลักคดีแรกเกิดอยู่ทางทิศใต้คดีที่2เกิดอยู่ทางทิศเหนือและคดีที่3เกิดที่ตะวันตกรัชทายาทก็พูดขึ้นมาว่าตำแหน่งต่อไปก็คือตะวันออกสินะถ้าตามที่ซองโอนว่าก็หมายความว่าคนร้ายยังเหลือเหยื่ออีกรายงั้นสินะซองโอนก็ตอบว่าใช่หากคนร้ายทำตามแผนนี้เหยื่อรายสุดท้ายก็จะถูกพบทางทิศตะวันออกและคนร้ายต้องเป็นพวกที่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์แน่นอนเขาเนี่ยสลักอักษรไว้บนเหยื่อและรายต่อไปก็ต้องเป็นผู้สูงอายุแน่นอนรัชทายาทก็ถามว่ามีใครคิดต่างไหมซุนดนล่ะคิดว่ายังไงแจอีก็คือฮึบแล้วก็เดินออกมารัชทายาทก็บอกกับทุกคนว่าคนที่ไขปริศนากระดาษคำอธิษฐานที่พิธีล่าสัตว์ก็คือซุนดนนั่นเองแจอีก็ตั้งสติและเตือนตัวเองว่าคู่มั่นเขาไม่มีทางจำเขาได้แน่นอนไม่ต้องถอยแจอีบอกว่าเขาคิดว่าเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเหมือนกันและเรื่องที่คนร้ายเชื่อในไสยศาสตร์ก็คิดแบบเดียวกับซองอนแต่ เขาไม่เห็นด้วยกับเรื่องตำแหน่งก่อเหตุฆาตกรรมที่เกี่ยวกับจุดทิศหลักซองอนก็ถามว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นแจอีก็บอกว่าเราต้องหาให้ได้ว่าตัวอักษรที่สลักบนเหยื่อหมายถึงอะไรมั่นใจว่าในเหยื่อรายที่2ต้องมีเบาะแสที่พลาดไปแน่นอนต้องสืบสวนอีกครั้งซองอนก็แย้งทันทีว่าแล้วจะทำยังไงถ้ามีศพโผล่มาที่ตะวันออกถ้ามีคนถูกฆ่าเพิ่มอีกคนระหว่างที่ไม่ทำอะไรแจอีจะมีปัญญาช่วยคนนั้นได้ไหมแจอีก็ถามว่าซองอนไม่คิดว่ามันแปลกๆหรอถ้าคนร้ายเจาะจงเลือกสถานที่เพราะเชื่อในไสยศาสตร์จริงงั้นก็ต้องมีเหตุผลที่มันเลือกวันและเวลาเหล่านั้นเหมือนกันแจอีก็รีบหันมาบอกองค์รัชทายาทว่าเขาคิดว่าเขารู้ตำแหน่งของการลงมือครั้งต่อไปแล้วรัชทายาทก็บอกว่าหนังสือที่มีบันทึกฤกษ์งามยามดีและทิศนำโชคงั้นเหรอแจอีก็ขออนุญาตให้เขาเนี่ยตรวจสอบหนังสือด้วยแต่องค์รัชทายาทก็คือจำได้ทุกหน้ากำลังคิดถึงรายละเอียดในหนังสืออยู่มหาเสนาบดีก็รีบให้คนไปเอาหนังสือมาแต่ว่าองค์รัชทายาทก็บอกว่าไม่ต้องหรอกสิ่งที่แจอีพูดมาตรงตามนั้นทุกอย่างถ้ายึดตามหนังสือสถานที่เกิดเหตุครั้งต่อไปก็คือทิศตะวันตกไม่ใช่ทิศตะวันออกแบบที่ซองอนบอกถ้าทำตามหนังสือจริงๆครั้งต่อไปคนร้ายจะลงมือในอีก6วันซองอนกับแจอีก็เถียงกันเรื่องอักษรบนศพเหยื่อรายที่2ซองอนก็บอกว่าในรายที่2มันไม่มีอะไรจริงๆแจอีก็บอกว่าเราต้องสืบสวนเพิ่มเติมมันต้องมีอะไรแน่นอนเหตุผลที่คนร้ายยอมเสี่ยงสลักอักษรบนตัวเหยื่อคือแรงจูงใจในการก่อเหตุซองอนก็บอกว่าแรงจูงใจมันต้องสืบสวนหลังจากจับคนร้ายให้ได้ก่อนสิไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าต้องหยุดยั้งการฆาตกรรมครั้งต่อไปให้ได้แจอีก็บอกว่าเขาก็ทำแบบนั้นอยู่ไงนี่ก็กำลังช่วยชีวิตอีกคนไงซองอนก็เถียงว่าเรามีเวลาไม่เยอะนะต่อให้เอาศพมาตรวจอีกทีก็ไม่มีอะไรรับประกันว่าแจอีจะหาความหมายตัวอักษรเจอถ้ารื้อคดีทำให้เสียเวลากว่าเดิมจะว่ายังไงล่ะซองอนบอกรัชทายาทว่าต่อให้คนร้ายกำลังเคลื่อนไหวไปทางทิศตะวันตกจริงเราก็ยังไม่รู้ตัวเป้าหมายอยู่ดีดังนั้นจึงต้องรีบปกป้องทุกคนแต่มันไม่มีทางเป็นไปได้แน่เพราะเขาจะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกและหยุดการก่อเหตุครั้งที่4เองรัชทายาทก็บอกซองอนว่าให้ส่งจดหมายไปบอกทหารฝั่งตะวันออกให้เพิ่มการป้องกันให้แน่นหนาและซองอนต้องเลือกทหารด้วยตัวเองแล้วก็ลาดตระเวนฝั่งตะวันออกส่วนซุนดนต้องตรวจสอบศพรายที่2อีกครั้งเพื่อยืนยันข้อสันนิษฐานของตัวเองก่อนจะแยกย้ายกันเสนาขวาก็มาพูดยั่วโมโหซองอนว่าองค์รัชทายาทให้ซองอนแข่งขันกับขันทีต่ำต้อยคนหนึ่งแล้วเนี่ยซองอนก็ได้แต่กำหมัดแน่นรัชทายาทที่เรียกแจอีมาที่ห้องหนังสือก็สั่งให้แจอีหาหนังสือเล่มหนึ่งโดยที่ไม่บอกตำแหน่งอะไรสักอย่างแจอีก็คือหาให้วุ่นหาทั้งห้องจนเจอกับหนังสือและข้างๆหนังสือก็มีแอปเปิลลูกหนึ่งวางไว้อยู่บนกระดาษใบหนึ่ง แจอีก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ให้แอปเปิลแล้วก็นอนกินอย่างมีความสุขพร้อมกับอ่านจดหมายที่รัชทายาทเขียนจดหมายให้เขาว่าเขาไม่พลาดโอกาสที่จะโอ้อวดและเขาก็ไม่พลาดโอกาสที่จะชมเชยเหมือนกันหรือให้โอกาสจะมอบรางวัลก็เช่นเดียวกันแอปเปิลถือเป็นรางวัลที่แจอีทำได้ดีในวันนี้แจอีก็คุยกับแอปเปิลว่าองค์รัชทายาทเนี่ยพิลึกคนเขาอาจจะเป็นคนใจดีก็ได้นะที่เขานึกว่าองค์รัชทายาทมารยาททรามและก็เย่อหยิ่งเขาขอถอนคำพูดทั้งหมดแล้วก็นอนกินแอปเปิลอย่างมีความสุของค์รัชทายาทก็เดินยิ้มอย่างมีความสุขเช่นกันแต่ฝั่งเสนาขวาก็คือสั่งให้คนของเขาที่อยู่ในสำนักขันทีไปสืบเรื่องของแจอีเพราะว่าเขาสงสัยที่ปกติองค์รัชทายาทจุกจิกจะตายแต่ว่าอยู่ๆก็คือจ้างขันทีคนใหม่ขึ้นมาฝั่งซองโอนพ่อของเขาก็บอกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องจับคนร้ายให้ได้ก่อนอย่าให้ขันทีแค่คนเดียวมาทำให้เขากลายเป็นตัวตลกแจอีที่เข้ามาแต่งตัวให้องค์รัชทายาทเหมือนทุกเช้าตอนนี้ก็คือเก่งขึ้นมากละอยู่ๆองค์รัชทายาทก็ตะโกนขึ้นมาว่าโคซุนดนเสียงดังมากจนแจอีตกใจใหญ่รัชทายาทเงียบไปสักพักแล้วก็พูดขึ้นมาว่าแอปเปิลน่ะอร่อยไหมแจอีก็ได้แต่ยิ้มแล้วก็บอกว่าหวานมากเลยล่ะทั้งสองคนก็คือยืนยิ้มมองหน้ากันไปและ EP 4 ก็ตัดจบเพียงเท่านี้ค่ะฝากทุกคนติดตาม EP 5 ด้วยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ